ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโร่ค่ะ วันนี้พบกับหนูชิโร่อีกแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวบอนสีกันเหมือนเคยค่ะ นี่ค่ะจอมทัพนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีใบแดงอมออกจะชมพูชมพูหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ใบแดงเข้มเกิน ซึ่งมีลักษณะสวยงามมาก และนี่ก็คือจุลพลค่ะ แล้วก็ ปิ่นนิกรนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ นี่ค่ะ เท้าพันตา มีลักษณะสวยงามเป็นพิเศษเลยค่ะ และเราก็เดินต่อกันไปที่ปีกินรีค่ะ นี่ค่ะ ปีกินรี และเราก็ยังจะมี ดาบฟ้าฟื้นค่ะ ซึ่งมีลักษณะ คล้ายกรวนอูแต่ไม่ใช่นะคะ ไกรทองประเสริฐค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเคยรีวิวในช่วงก่อน สุโขทัย หนุมาน ออกศึกนะคะ แล้วก็ยังมี เพาะขายที่หน้าร้านอีกนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ไปดูค่ะ อันนี้เราได้มาดูต้นแม่พันธุ์สวยๆงามๆกันค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะไป ที่ตรงโน้นนะคะ มาแล้วค่ะ ทิ้งค่ะเอาไม่ลงค่ะ ทิ้งการเอาไม่ลงมา หนุมาน จองถนนค่ะ ที่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ เป็นแบบนี้ และนี่ก็คือ ต้นที่เราเพาะขายที่หน้าร้าน ต้นเล็กๆ เป็นอันละ200นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆ200หมดเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นชายชนค่ะ นี่นะคะมีแต้มแล้ว แล้วอันนี้ก็คือชายชนที่ยังไม่ออกแต้ม สามารถเอาไปลุ้นได้400แล้วว่าจะออกได้ไหม นี่นะคะ ปิ่นนิกร200 ปีกกินรี200นางไหมค่ะ200เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ หงเหิน200ดาบฟ้าฟื้น200ที่เราได้เป็นดูเป็นต้นแม่พันธุ์ แล้วก็ยังมีถาพันตาอะไรแบบนี้อีกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนค่ะ สุโขทัย200นี่ก็จะเป็นต้นที่มี200นะคะ อันนี้ก็หนุมานออกศึกแล้วก็จุลพลค่ะ ดาบฟ้าฟื้นทัพพันตานะคะจอมทัพกลายทองประเสริฐนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกเช่นเคยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นใหญ่นะคะ และเรายังจะมี หมาป่าค่ะ มาออกคลิปวิดีโอด้วยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ว่าไงหมาป่า ป้าหมาป่ามาแล้ว ป้า มาป่า นี่ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกับ Subscribe และมาพบกับนางฟ้าชิโรเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย